ก๊อกก๊อกก๊อก ทุกท่านเป็นอะไรกันมากเปล่า ฮะ ไปว่าเขาอะ เขายังไม่ได้ทำงานเลย ปล่อยให้เขาทำงานก่อน ค่อยว่าเขา เฮ้ย ประเทศเราไม่ได้รวยเหมือนอเมริกาอังกฤษนะเว้ย ที่เขาจะมาสานต่อ แล้วเขาจะพัฒนาได้เลย ฮะ เป็นอะไรกันมากเปล่า ทุกวันเนี้ย ฆ่ากันตายทุกวันเลย ปืน ยา เป็นไง คลั่ง เป็นไง ประเทศไทยเรายังไม่เจริญนะเว้ย อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินเขาสิ ให้เขาทำงานก่อน เข้าใจป่ะ ด่ามากูด่ากลับนะ จะบอกให้ ประเทศไทย ไม่มีโทรศัพท์ใช้ ยกเว้นคนรวยสุดๆ อ่ะ ที่เขามี แต่เราไม่มีกัน เป็นไง พอเขามาเขาได้ไหม ได้ใช้ไหม รักษา 30 บาททุกโรค เป็นไง พ่อแม่พี่น้องอยู่รอดมาทุกวันนี้ ก็เพราะอะไร ผมไม่เคยเห็น ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย 40 ปีเนี่ย นายกคนไหนมั่งที่ดี 100% ถามหน่อย ฮะ มันไม่มีใครดี 100% หรอก ไม่ว่าใครก็ตามเข้าไปอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่พัฒนาประเทศได้ไหม ใครมาก็ค้านหมด ใครมาก็ค้านหมด เพื่ออะไร ปล่อยเขาทำงานก่อนครับ สรุปนะ สุดท้ายนะ ก็ขอให้มองเขาในแง่ดีบ้าง เขาก็มีดี ก่อนปี 2544 เป็นไง คนไทยเคยเห็นโทรศัพท์ไหม รักษา 30 บาทเป็นไง ทุกอย่าง เขาก็มีข้อดีนะครับ สุดท้าย อย่าไปค้านเลยครับ ค้านจังเลย แจกเงินก็ค้านเขาจังเลย หลังจากนายกปูเป็นไง ก็แจกครับ แต่เขาไม่ได้แจกเยอะขนาดนี้ แต่รวมไปรวมมาแล้ว ก็เกือบๆเท่ากันละครับ อย่าไปค้านกันเลย เดี๋ยวกูไม่ได้ โอเคไหม สรุป คือ อย่าเยอะ ให้เขาทำงานก่อน โอเค จบนะ